อ้าวคณะเจ้าภาพประธานนะ มาตัดลูกนิมิตลูก
โอ้ได้บุญแล้วได้บุญแล้ว
เออต่อเลยต่อเลย เออต่อเลย เออ ต่อเลยเออ
ตัดเลยใครถ่ายคลิปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ ต่อคนละเส้นคนละเส้นเด้อ เออ
เดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวถ่ายวิดีโอให้
อืม เออตัดเส้นเดียวให้คนอื่นนำอย่าโยมตัดเส้นเดียวอย่าตัดเดี๋ยวคนอื่นมาพ่อ เออเขาต้องมาซอยกัน เออ นี่นี่อีกเส้นหนึ่งนี่เส้นหนึ่ง นี่เส้นหนึ่งเส้นหนึ่ง
อ่ะผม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 ยังไม่ได้ตัด
เออเออ เอา
เอาให้ใครถ่ายให้
เอาเอาตัด
ถ่ายนึก
เออ เออ
ตัดอีกได้
อืม อ่าลูกนิมิตตัดแล้วขาดแล้วนะคุณโยมนะ เออ อ่าเสียงดังลั่นจ้ะเออ ดึงอาแม่แซงที่ข้างล่างเลยที่ตัดข้างล่างไอ้โต๊ะกระแตะดึงแซงไปเลย
เอาข้างล่างไม่ตัดด้วยเหรอ
ดีสิตัดสองอันเลยตัดเลย
ข้างล่างนี้นะ
เออตัดเลยไป เออไป
ไม่ไหวเขาให้เลยเหรอยัง
แซงแซงกินก็ได้จีตัดลูกนิมิตข้างล่างจี เออเดินไปเลยเดินไปเลย
ในด้วย
อ่าพวกเราอ่าเสร็จแล้วพากันลงไปตัดนิมิตลูกนิมิตข้างล่างอีกลูกหนึ่งไป ลงไปช่วยตัดลูกนิมิตข้างล่างอีกลูกหนึ่งเออ ลงไปตัดลูกนิมิตข้างล่างอีกลูกหนึ่งเออ เออเอาถือไว้หน่อย ถือเดินตามไปเลย เอาลงมาข้างล่างลงมาข้างล่าง เอาไปไปตัดลูกนิมิตข้างล่างอีกลูกหนึ่งข้างล่างไป
เอาหวาน
นะ
ไอ้บายแย่นะ
ไม่ได้เป็นเจ้าภาพมาหยิบหรือมาฉวยเอา เพราะฉะนั้นก็ขอให้ช่วยกันดูเชิญโยมออกไปรอที่ประรำพิธีเลยนะ
โอ้
เชิญเชิญทุกท่านเลยนิมนต์พระสงฆ์ด้วยนะครับ
ขาดหมดแล้ว
ท่านไหนที่ไม่ได้อยู่ในหัตถบาทนะครับไม่ได้อยู่สังฆกรรมก็ขอออกไปรอ อยู่ที่ประรำพิธีอย่าเข้ามาในแนววิสุงคามนะครับ แนววิสุงคามอยู่ตรงไหนขอให้ดูด้วยนะครับ เพราะเวลาทำสังฆกรรมถ้าหากว่ามีพระ หมู่อื่นหรือรูปใดรูปหนึ่งที่ไม่ได้อยู่ในหัตถบาทอยู่ในพื้นที่สีมาด้วยก็จะทำให้สังฆกรรมนั้นไม่สำเร็จนะครับ เรียกว่าสีมาวิบัตินะครับเพราะฉะนั้นก็ขอฝากพวก เราด้วยนะครับโดยเฉพาะพระสงฆ์เราขอให้รู้นะครับ
เอาถ่ายไปทีนี้
เชิญท่านนายอำเภอคุณนาย คุณแม่สุนียินชาติพร้อมหรือผู้แทนนะถ้าคุณแม่เดินได้ก็เชิญ ที่ด้านหน้า โรงโบสถลูกนิมิตลูกที่หนึ่งนะ
อ่ะพอเราออกไปออกไปเขาจะจะสวดทักสีมา
แล้วก็เจ้าภาพลูกนิมิตทั้งแปดทิศ ขอตัวแทนท่านละ
เออสวดทักสีมาเดี๋ยว
รูปละหนึ่งท่านนะ เจ้าหน้าที่เอาคล้องออกหลบๆให้ด้วยนะคล้องที่อยู่ข้างลูกนิมิต เจ้าหน้าที่การวัดนะช่วยยกคล้องออกให้ด้วยนะ
ถ่ายภาพนะ จัด
ให้ที่ตรงนั้นได้มองเห็นได้โดยง่ายนะอยู่หลบๆออกมาก่อนนะหลบออกไปแอบกำแพงก็ได้นะแอบไว้ข้างใดข้างหนึ่งก็ได้นะ
อืม
อาเชิญเชิญคุณโยมทยอยออกทยอยออกโยมอยู่ข้างในไม่ได้นะด้านในโรงโบสถนี้นะที่เป็นกำแพงแก้วเนี่ยที่เป็นกำแพงแก้วที่สร้างไว้เนี่ย
อืม
อยู่ด้านนี้ไม่ได้นะต้องออกให้หมดนะเว้นแต่ผู้ที่สมมุติตนเป็นเทพบุตรเทพธิดาโอ้สาธุสาธุ อ่า อ่า เชิญเชิญโยมออกออกไปข้างนอกเลยโยมนะเดี๋ยวไปจะได้ทำพิธี ทักนิมิตนะผู้แทนสงฆ์ห้ารูปพระเถระผู้เป็นผู้แทนสงฆ์ห้ารูป จะได้ทำพิธีทักนิมิตก่อนนะ เจ้าหน้าที่การวัดช่วยดูด้วยนะช่วยบอกด้วย นะคล้องคล้องที่อยู่ข้างลูกนิมิตเนี่ยเอาออกด้วยนะ ขยับให้หน่อยนะขยับให้หน่อยโดยเฉพาะลูกทั้งแปดทิศนะ ลูกทิศเบื้องหน้านะลูกทิศใต้ลูกทิศตะวันตกลูกทิศเหนือ ลูกทิศตะวันออกด้วย
ในรถเข็นได้นี่
ช่วยช่วยกันขยับให้หน่อยนะช่วยกันขยับให้หน่อย
ฮะ แล้วเออหมดจุดแล้ว
หลบหลบออกไป
ว่า
มากกว่านั้นลูกทิศตะวันออกเนี่ยอยู่
เออ
เจ้าหน้าที่การวัดขยับให้อีกหน่อยนะ
โทรศัพท์ใครเฝ้า
เอาเลยซุ้ม เสมาไปนิดนึงนะตอนนี้ยังขวางอยู่นะ
เออเอา
ยังยังอยู่เป็นที่ขวางอยู่
เจ้าทันนังนาวแล้วสิล่ะหนู
อนิมนต์นะครับพระสงฆ์เรานะครับ
บ้าเออ
อาสุริยันไปไหนล่ะมาทำงานหน่อยสิเอ้ยนี่มาช่วยกันดูนี่เอานี่เชิญโยมออกไป
เออ อ่าบรรยากาศการหลังจากตัดลูกนิมิตแล้วนะ
ไหนคนสุริยันไป หาบอกโยมออกข้างนอก
อ่าสาธุชนเริ่มทยอยออกมามากมายหลาย
นิมนต์พระที่ไม่ได้อยู่ในหัตถบาทไปอยู่ที่ประรำพิธี
เออแน่นขนาดบริเวณอุโบสถละคุณโยม มีจำนวนเยอะพอสมควรเลยละ
เชิญโยมเชิญเชิญทุกท่านเลยนะตอนนี้ขอความร่วมมือ
เออ เออ
จากทุกท่านนะขอเชิญขอความร่วมมือจากทุกท่าน
เออ เออเออเอา เออเออเอาสาธุสาธุ
ที่ที่เป็นกลุ่ม
เออ เออ
หน้าผู้แทน ผู้แทนเจ้าภาพ ลูกนิมิตทั้งแปดทิศนะ
มามาทางนี้มาทางนี้จ้าตามหลังมาเลยนะจ้า
เชิญด้านหน้าโบสถ
เออ
ขอผู้แทนลูกละหนึ่งท่านเท่านั้นนะ
พาคุณยายมานี่ตามมานี่เลย
ขยับไปก่อน
เออ
ท่านนายอำเภอท่านนายอำเภออยู่หรือไม่นอ
เออ
คุณนายด้วยนะขอเชิญที่ท่านผู้กำกับด้วยท่านผู้กำกับเชิญที่ลูกนิมิตลูกที่หนึ่ง
อืม
นะรอที่ลูกนิมิตลูกที่หนึ่ง สมมติตนเป็นเทพบุตรเทพธิดา
อ่ามาทางนี้มาทางนี้
โยมก็ออกให้หมดด้วย
เออ
อาจารย์เจ้าคนถ้าจะอยู่ก็นิมนต์ข้างบนถ้าไม่อยู่ก็บารมีพิธีครับอาจารย์เจ้าคน
อ้าวนี่ อ่านี่กองลูกนิมิตลูกนิมิต
คณะ
ทางด้านนี้จ้าเออ
ครับ คุณแม่สุนีออกมาอย่างนอก
เออนั่นแหละทางด้านนี้แหละเออ
นะ ออกไปแล้วเนาะ
เออสาธุสาธุ
แม่สุนีเป็นผู้แทนก็ได้นะ
เออ
คุณมารินีมาคุณมารินีมา
อ้าวก็การตัดลูกนิมิตการอะไรต่างๆก็เสร็จสิ้นแล้วนะคุณโยมนะ เอออาตมาไม่ได้ถ่าย สถานการณ์บรรยากาศการตัดลูกนิมิตภายนอก
ดรมารินี
ก็ไปถ่ายบรรยากาศภายในเอาไว้
ที่หนึ่งนะ
เออ
ผู้แทน ของเจ้าภาพลูกนิมิตทั้งแปดทิศเชิญเชิญ อาโยมออก เจ้าภาพก่อน วางไว้ก่อน
อืม
ถ้าไม่เอา ขยับตรงนี้เดี๋ยวเจ้าหน้าที่การวัดจะยกของอยู่ออกเข้ามา ขยับของ
คนเรานี่ถึงสิเฮ็ดใหญ่เฮ็ดโตขนาดใดก็คือบริวารเฮาต่อไปภาคหน้า เพราะเขามาเฮ็ดบุญนำเฮา
ผู้แทนสงฆ์นะครับนิมนต์ผู้แทนสงฆ์ห้ารูปครับ
เออบริวารข่อยเมื่อสังเกตเบิ่งข่อยข่อยเว้าเอาบุญน่ะมันแล่นน้ำสวดซัว
ครับ
เออ
ต่อไปจะเป็น
ฮะ
อ๋อยัง
เอ้า
อาเชิญโยมออกจากข้างนอก
ถามว่าไผสร้างโบสถ์
อาจารย์ครับ
เออแล้วเขาไปเฮ็ดโบสถ์นำบุญนำโบสถ์ไผ
มาช่วยดูด้วยนะ
ถ้าสั่นแลน้ำกลข่อยบ่
เข้ามา
เป็นลูกน้องข่อยบ่เออมันก็ตามเหตุตามผลที่ว่าจังได๋
โยมออกหมดก่อนไม่งั้นทำพิธีต่อไม่ได้
เออ เพราะฉะนั้นเมื่อเขามาเฮ็ดก็อนุโมทนาสาธุตัวเขาจะสิใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ
เอาขยับก่อนขยับก่อนเจ้าหน้าที่วัดเจ้าหน้าที่คณะกรรมการจัดงานด้วยก็
จ้า
โยมออกก่อนแล้วจะเข้ามา
จากกระเบื้องไปให้
เข้ามา
โอ้ ไม่ให้ชื่นชมสโมสรสารนาอย่างอื่นบ้างหรือไง เออจะมาให้นั่งพรรณนาแต่กระเบื้องอยู่อย่างเนี้ย เออ เหรอ เอออ้าวสาธุเออ เออ
เอาสองแถวได้
<coughs>
แถวได้ให้เห็น
อ้าวทางนั้นก็เข้าไปทางด้านโน้น เออเดี๋ยวจะไปพูดให้บุญไหลมาเทมา เออ อ้าวแล้วด้านนี้เดี๋ยวจะไปพูดให้บุญไหลมาเทมาอีกแล้ว เออ อ้าวจะได้ขึ้นนางมันแห้งใช่ปะนี่เอา โอ้ยเป็นผู้แสผู้สาละมืดกำลัง เออเอาทั้งพี่เน่ลบทั้งพี่เน่ เออ บุญไหลมาเทมาว่าสัน เออ อันนี้ละแก้ละบอตะกาวนี่ เออเอาละแก้ก็ละแก้ เจ้าซีหมอลำเด้อตะบือนี่ เออเออเอาสาธุสาธุงัดกันหน้านี่จะเซลฟี่แต่กันนวดติดตันกันหน้านี่ผมก็มอเลยพวกนี้นี่
ได้
อื
จะไปได้ซีฟีดูเลข
ม เออซีดูเลขไกลค่อยไปต่อ เออ เอออ้าวสาธุสาธุ เออ ฮะ ดังดังดังโซลบืนแต่พอต้องเปลือไม้ สวดทักนิมิต เออสวดทักนิมิตแล้ววันนี้บูดม้ามท่าน
ไอ้ไปแล้วก็นะพอเราขึ้น
ฮะ
ไปแล้วก็นั่งจะเทพ
ก็รับก็รับกันสิก่อนเนาะ
ไปมาไกลเน่าไปด้วย
นะ
มาก็มาเลย
ฮะมา นะมาเรื่องเรื่อง
ยันยันยัน
ตอนไหนกูนั่นเน่ก็สิไอ้รอยจีเนี่ยก็ กระจงกระจังนอนนี่ต่างๆฮะ เฮ้ย
ลองกันเอาอ่ะ
เออ นะ นะอ่านเฉพาะสิ่งที่อ่านบืนผมแม่นจะรื้อเอกจงกระจังแก้วนาราเซตผมแม่นไหน เออเออนะพูดอ่านแล้วก็จะเก็บด้วยนะก้อย เออ เสมึงนอเนี่ยก็ว่าเอก็ว่าเอ เออ โอ้ยอืม
นี่นี่นี่
อ่าคุณโยมแค่นี้นะจะทำหน้าที่เป็นโฆษกต่อ สาธุ